6:30นะครับตอนนี้ สะพานเปิดไฟแล้วนะฮะ
Vậy là cả hai dây đó là của Kim Loan đấy. Ừ. Tại vì đợt trước là mẹ mới có một cái lắc
บรรยากาศ
xong rồi cái đợt
ริมน้ำนะครับ
là bên đều là lúc
จะมีสะพานข้ามแม่น้ำ 2-3 ที่นะฮะ ความสวยก็แตกต่างกันไปนะ
Lắc phải mua nhận có chứ không có mua lắc.
ดูอีกมุมหนึ่งนะฮะ มุมนี้มีคนเดินนะฮะมีคนเดินออกกำลังกายแล้วก็ เดินข้ามไปข้ามมานะชมแม่น้ำนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับที่เดินอยู่ มีทางให้เดินนะฮะ สะพานตรงนู้นไกลๆก็สวยนะครับแสงสวยมาก ผมเคยไปแล้วนะฮะแต่ว่า วันนั้นไม่ได้แวะถ่ายเพราะว่า นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แก๊สอยู่นะฮะ ข้างหน้าเราก็จะเป็น สวนสาธารณะนะฮะ มีทางทั้งสองฝั่งนะฮะ สามารถขึ้นมาเดินเล่นมาชม บรรยากาศข้างบนได้นะบนสะพาน ผมจะเดินสักครึ่งสะพานนะ เดินเอาบรรยากาศนิดหน่อยนะฮะ คนก็ออกกำลังกายนะวิ่งข้ามไปข้ามมาบนสะพานนะ ว้าว คนออกกำลังกายเยอะนะครับ วิ่งข้ามไปข้ามมาแต่ละฝั่งก็จะมี สวนสาธารณะนะครับ ตลอดแนวแล้ว มีที่ออกกำลังกายมีที่นั่งเล่น มีที่ทำกิจกรรมเยอะนะครับที่เมืองเว เป็นเมืองที่ค่อนข้างดีนะฮะ มีระบบมีระเบียบ มีความสะอาด มอเตอร์ไซค์เยอะมากนะครับเมืองเวียดนาม เขานิยมใช้ มอเตอร์ไซค์นะฮะ รถกระบะนี้ไม่เห็นเลยนะฮะ ผมยังไม่เจอรถกระบะเลยเนี่ย มีแต่มอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งนะฮะ6:30นะครับ จากเว รีวิวฟุตบาท เมืองเวนะครับ มีคนเข้ามาทักอยู่เรื่อยนะฮะคนที่ ปั่นจักรยาน3ล้อนะ เราช่วยอุดหนุนไม่ไหวนะ รถจอดบนนี้ได้เลยนะครับเขาจะมีเส้นขีดไว้นะสำหรับ มอเตอร์ไซค์นะครับ เราช่วยอุดหนุน ไม่ไหวนะฮะ เล่ห์เหลี่ยมเยอะไม่ตรงที่คุยไว้นะผมเบื่อมากเลยกับพวก หากินกับนักท่องเที่ยวนะฮะ พาชมบรรยากาศ ในเมืองนะฮะ เราจะแบ่งแยกกันนะฮะ สำหรับจอด มอเตอร์ไซค์แล้วก็สำหรับเดินนะฮะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น รถเก๋งนะครับ ค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับ โอ้ เดินมานิดเดียวก็ ถึงริมแม่น้ำเลยนะฮะจากที่ผมเคยพักอยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ผมย้ายที่พักนะฮะ
Xong vậy mà nó không bán được cái giá là 200.000 một thùng.
เมื่อวาน นั่งมอเตอร์ไซค์ รับจ้างนะพวกแก๊สนะครับผมไม่ได้กดแบบเรียกแก๊สนะครับพาให้เขาพาไปเที่ยวนะฮะ ตกลงกันว่า ให้เท่าไหร่ก็ได้เอาแล้วแต่ผมเลย พอเอาเข้าจริงนะครับ ผมให้200ขอเพิ่มอีกนะฮะ ขอเพิ่มอีก100ก็คือ100ก็คือ100,000นะครับแสนดอง ผมโดนไป 300,000นะฮะเกือบ ประมาณสัก400กว่าบาทนะ เซ็งมากนะ ที่นี่ เล่ห์เหลี่ยมเยอะนะพวก หากินกับนักท่องเที่ยวนะ เรียกแก๊ปเห็นราคา จบนะครับ จ่ายตามนั้นนะฮะ เรียกผ่านแอปนะฮะ ถ้าตกลงกันเนี่ยมันไม่เคยจบสักทีนะ ตรงนี้เป็นที่ผมพักครั้งแรกนะฮะ เดินมาเจอเฉยเลย เริ่มจับทิศทางผังเมืองได้นิดหน่อยนะฮะ ผมพักที่ KRY Hotel ตรงนี้นะฮะ ห้องถูกมากนะ270บวกภาษีอีก30เป็น300นะฮะ ใครอยากมาพักมาพักได้นะฮะอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ข้างๆมีร้านอาหารมีของกินนะ ห้องค่อนข้างดีเลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะ ข้างหน้ากลางคืนมีร้านอาหารนะครับ จะเที่ยวให้ถึงเมืองเว้นะครับที่นี่ ต้องเข้าร้าน มัสซาจเท่านั้นนะครับต้องเข้าร้านนวด แล้วก็ต้องซื้อ ตั๋วเข้าไปก่อนก็ซื้อตั๋วนวดนะครับ1 ชั่วโมง แล้วข้างในจะไปพบเจออะไรค่อยไปวัดกันนะครับผมยังไม่ได้เข้าไปนะ แค่สอบถาม เราจะไม่สามารถ เห็นหน้าตาของคนบริการได้เลยนะฮะจนกว่าคุณจะซื้อตั๋วนวดเข้าไป ประมาณ500 กว่าบาทนะ แพงนะ500 กว่าบาทค่านวดที่นี่ แล้วก็ จะมีร้านคาราโอเกะค่ะ ชั่วโมงละ 200,000 ดองนะฮะ จะมีสาวๆมาคอยบริการชงเหล้า หรือว่า รินเบียร์หรือว่า entertain นะฮะ ประมาณนี้เลย ผมแค่เข้าไปสอบถามนะยังไม่เคยใช้บริการเหมือนกัน พอเวียนสำรวจดูนะเมืองเวว่ามีอะไรน่าสนใจนะ ที่นี่นิยมนั่งชิลแบบนี้นะฮะ เดินฟุตบาทดีกว่านะ ที่จอดมอเตอร์ไซค์กว้างกว่า ที่สำหรับเดินนะ แต่ก็ยังดีดูเป็นระบบระเบียบอยู่นะฮะ คนเวียดนามแต่งตัวเก่งมากนะฮะ ร้านเสื้อผ้าแฟชั่นก็จะเยอะ แต่งตัวกันสวยๆหล่อๆนะฮะ ที่นี่แกร็บเยอะนะครับเรียกแป๊บเดียวก็มาถึงนะใครที่ จะไปไหนมาไหนนะเรียกแกร็บไปเลยครับถูกมาก 30-40 บาทอยู่ตรงนี้ครับผมใช้บริการระยะทางประมาณสัก2 กิโล แต่ถ้าไม่ผ่านแอปเนี่ยโห โดน จัดหนักแน่นอนนะฮะ ไม่มีความว่าปราณีนะ โดยเฉพาะพวกที่อายุเยอะๆหน่อยนะ เจอถนนเส้นงานดีแล้วนะ ถนนย่านบันเทิงนะ โอ้ ย่านนั่งกินนั่งดื่มนะ โอ้ ลองเดินดูนิดหนึ่งนะครับ มันไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ก็มีนะ อ๋อสายนี้ก็ยังมีอยู่นะ หรือว่ามันเพิ่งหัวค่ำนะ ทุ่มหนึ่งนะ คนเลยออกมายังไม่เยอะนะ ดูครับงานโคตรดีเลยอะ ลองเดินสายตรงไปก่อนนะครับค่อย ซอยย่อยค่อยเดินนะ เส้นบาเบียนะฮะเส้นย่านนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้ ตรงนี้มีผับนะฮะ มีดีเจนะ ก็ วนได้หนึ่งรอบนะ โอ้เส้นนี้กลางคืน สัก4 ทุ่มน่าจะคึกคักนะฮะ ใช่ทั้งนั้นเลยอ่ะ เป็นย่านวัยรุ่นมานั่งดื่มนะ ใช่ทั้งเส้นเลยอ่ะ โอ้ต่างชาติอยู่ แถวนี้หมดเลยนะฮะ เดินมาเจอนะฮะ ถ้าไม่เดินเราก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ ผมจะเดินให้สุดซอยว่ามันไปออก ตรงไหนนะ ตรงนี้เป็นแทททูนะ บาร์คาเฟ่เยอะมาก สวยๆทั้งนั้นด้วยนะฮะ มีหลากหลายสไตล์เลยดูโอ้โห <laughs> โอ้อย่างสวยนะฮะ
Đây nè, anh chị đi chơi rồi có phim chưa?
โอ้
Nha.
โอ้ร้านสวยนะฮะ
Ở Việt Nam. Việt Nam.
No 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 no
Hey, you go.
อ๋อ
You are round photo, you are round photo.
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอ้สวย
Hey, you are round here photo. You are round here half hour.
โอ้สวยสวยสวย <laughs> No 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 นั่งกันต่อนะฮะ พวกตามป่วนนะพวกนี้คบไม่ได้นะ อย่าไปยุ่งกับเขานะ พวกสามล้อเนี่ย มันเรียกเท่าที่มัน ต้องการนะฮะอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะฮะ ผม เจอประสบการณ์มาแล้วนะฮะ ไม่เคยได้อย่างที่พูดนะพวก สามล้อพวกมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะ มอเตอร์ไซค์ก็ต้องเรียกผ่านแอปเท่านั้นนะ ผมไม่อยากยุ่งด้วยเลยนะฮะ ตามวอลแวร์ตลอดเลยพวกนี้
Đâu anh á? Lady, lady.
บรรยากาศแบบเวียดนามนะฮะ ไปนั่งกินกันแบบนี้นะ
Where you go?
He is a child.
Huh?
Take a walk <laughs> Thailand.
Where you from? Thailand. ทำไปเลยตับตับ
ฮะ
ใบตับตับ
<laughs>
Beautiful girl.